วงเวียน3อยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์ บ้านโนนศรีหมู่ที่ 5 ตำบลบาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
กำลังพูดอยู่พอดีรถน้ำแข็งมา
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาได้สักพักแล้วนะครับ เราก็จะไป
เดินไปเลย
เดินดูนะครับ มีตักไข่ปลาด้วยนะครับ
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆร้านค้าเยอะมาก แต่ว่าคนยังไม่เยอะเนาะของกินเยอะมาก เราดูของกินนะคะ
ช้างด้วย
มีไส้กรอกอีสานด้วยเนาะแล้วก็ มีของกินเยอะแยะมากมาย วันนี้เรามากับมังกรเหมือนเดิมนะครับ
ไปดูที่ตักไข่ปลาใหญ่กันนะครับ
เราจะไปไหนกัน
ที่ตักไข่ปลาใหญ่นะครับ
โอเค และแล้วเราก็มาถึงที่ตักไข่ปลานะคะ ไข่ปลาพาโชค ปลามังกรมังกรจะมาตักไข่ปลา
ว้า ว
อ่ะมังกรเอาตัง100 บาท ดึงไป100 บาท100 บาท เอาเท่าไหร่ เอา100เลย ครับ ของรางวัลเยอะแยะมากมาย ตอนนี้มังกรกำลังตักอยู่นะครับ เอาสองอันพอ เอาสองอัน ดูเอาสองอัน เอายื่นให้พี่เขา
เลนใต้เลย
เฮียเฮีย
ไอ้ของไผ่ด้าด้าอันนี้ของไผ่ ของพี่เสือขาวหรือเปล่า
อนุดาวนี่กดเอาให้น้องหน่อย
ของกู แม่ดาวหัวป้าแบบ ของเจ้าของก็มาของไผ่ของไผ่อยู่ ก็กูลืมไง ของไผ่ ไผ่ดา
มังกรลุ้นเป็นเมียง
เบอร์13จ้ะ
เบอร์13ได้เมียงเนาะเบอร์13
แม่ได้ยัง แล้วเขาเลยก็สร้างมาได้
แล้วก็แก้ว
หนึ่งใบ
นี่นับ
อ้าวมังกรเมื่อกี้ตักไข่ปลาได้อะไรบ้าง
ได้แก้วครับ
ไหนได้แก้ว โอ้โห ได้แก้วหนึ่งใบได้อะไรอีก
กัดซ่า
ได้กระตะกร้าเล็กนะคะได้อะไรอีก
ได้ปากกา
ได้ปากกากับสมุดในสมุดนะครับ สมุดโอเคเอาสามแล้วนะครับเอาอันที่สี่ได้น้ำส้มนะครับ
บ่แม่นน้ำส้ม
อันที่ห้าได้
น้ำผสม
นมดัชมิลนะครับ ทั้งหมดนี้เราหมดไปกี่บาท
เดี๋ยวนี้
100 บาทนะครับ100 บาทโอเค100 บาทนะครับ สนุกไหมวันนี้
สนุกมาก
สนุกมาก โอเค ต่อไปเราก็มารอดูนะคะ ดนตรีนี่คือดนตรีของเรา
เตรียมต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทั่วสารทิศนะครับวันนี้ มาร่วมบุญน้ำกันนะครับ เงินไปหายกับมีใส่ย่อมนบใส่บาทเลยครับใส่ไปในบาทเลย
ของผู้ใดครับนอน
ตัวไหนตัวนี้เตะแต่ตัวไหนตัวไหน ฮะ จ้ากระตะเออตัวนี้เตะนี่ นะ สามมือแตกสองมือแตก กูดักคนมาบ่ได้เลย
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่หน้าเวทีหมอลำใช่ไหมมังกร
เงินผู้ใดเนาะหาย100เด้อพี่น้อง
เสียงดังมาก
พี่น้องที่มาตักไข่ปลานะครับพอดีท่านใดที่ทำเงินตก 100นะครับแบ่งร้อยนะครับ
เราถ่ายวิดีโอกันอยู่นะ ตอนนี้เรารอดู
ของผู้ใดมารับด้วยนะครับ
หมอลำอยู่นะคะ ยังไม่ทำการแสดงเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะเริ่มทำการแสดงกัน
ว่าจะไหนเนาะ
เดี๋ยวเรา
ของผู้ใดเนาะ
ไปดูกันเลยนะคะ
พักกระโดนโกนโกนโกนเงา ผู้ใดได้ผู้เฒ่าสนุกใส่เงินเดือน ที่รักเราไปเจอกันที่มืดๆนะที่รัก
เออไปเหมือนเรื่องตกสาตายเด้อน่ะ ข่อยไปเยี่ยวข่อยเกือบตกสาบ่ตัวมัน
โอ้ยสวัสดีหัวหน้าชาติ
เจ้าพ่ายมาหลายบ่แค้นเถอะเอามาขายตีแค้นน่ะนะ
โอ้ย มาย่านมันบ่ดังสวัสดีคุณน้อย บ่เป็นฟาร์มโศกไส้เนาะสุดนี่เนาะโอ้ยข่อยก็เห็นงัวนุ่มเด้กูอยากรีดนุ่มงัวเด้มื้อนี้
บ่แค้นเจ้าบ่ฟังข่อยประกาศเด็กเขาว่าหนุ่มนักศึกษาหน้าตาดีคือท่าโพท่าโฟแท้แป้ง
โอ้ยคนเฮาเนาะมางานบุญบุญบักใหญ่มาตะเวียงตะเวนมาเห็นหอดสร้าง
เออ
บ่เคยเห็นอยู่แถวบ้านบ่เคยเห็นมาก็ต้องท่าแป้งให้มันสมบุญศรัทธาตัวศรัทธาบุญพี่น้องบักใหญ่หมอเขียนงามจะบอกกันหมอเขียนงามตบมือให้หลาเนี่ยโอ้
แห่พระเวท บ่ เอ้ยอีเมียเขามันนักจะยาตบกันเลยนะแม่เด้อ
เสียงตบมือของท่านเปรียบดังเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือเงินใบซาว มีสักซาวไหมคุณพี่ <laughs> นั่นที่รักคอยมาแล
เอ้ย
้ว
มา
ที่รักที่รัก
ไฟขึ้นมาแต่ก่อนหมู่บ่คันไหนพอ20 บาท
ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อเพื่อนเด้อ
เงินเดือนผู้เฒ่ายังบ่เนาะมัน
หมาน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  เฮ้ย
มาหอดตะเวียงตะเวนอีแม่นะครับได้มีโอกาสไปจับสลาก
เพราะนั่นก็คุย
มาหอดมาถึงจังสีอีแม่นะครับฟังหลองพระลำใจแค้นจักเล็กจักหน่อยสักก่อนจังสิ่งจังหอดมาเด็ดตามใจรุ่นสวไปด้วยนะแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เบ้าให้มันสัดๆจังเกียรติอีหยังรุ่นอีหยังสวสว
สวคือรุ่นสูงวัยรุ่นอีแม่เฮาผู้นั่งฟังร้องฟังลำแล้วก็รุ่นสนก็ตามใจด้วยนะจ๊ะ
สอนอนี่ผมจักอยู่บ่บอกผมก็จักอยู่
อีหยังสน
สอนอนี่สีเล็กหน่อย
ขาวคำน้อยสุดตัว ขอบคุณเจ้าภาพครับขอบคุณทีมงานแม่ครัวขอเสียงแม่ครัวดังๆครับ โอ้ยเฉพาะอาหารเสียแม่ครัวมีแต่ผู้งาม
เท่านี้บ่ตำบักฮง
ๆเท่านี้แล้วเนี่ยนะขอบคุณแม่ครัวที่ไม่แพงผงชูรสนะจ๊ะ แซ่บแซ่บผมบ่ยั่งละงานไหนก็ได้
ถามข่าวถามข่าวผู้บ่าวหมอลำสกอนแม่ทักทายกันสกอนยกที่แรกแค่ที่มันหลังจากนั้นพาพี่พาน้องเจ้ายาวอย่างเดียวมื่อนี้ถึงตี 2โดยประมาณ
ล่วงไปบางหันสาวซ้ำหน่อยหลายหลาย อยู่หลังห้านนี่ล่ะ โสกันอยู่หัน จากมาตายว่าเถ่าเถมหมอลำมัน
ชาตรีบุญเบี้ยงขนมหมอลำรูปหล่อผู้บ่าวซ้ำหน่อย ใครแนวไว้กันพวกผู้บ่าวซ้ำหน่อยจังสิหมอบ้านเนี่ยบอกนะเท่าเท่าไอ้เอ้ย จะมา <laughs> ละเมนว่าคุณนายละเมนว่าคุณนายฟังเอาไว้ก่อนลำแบบไม่ทันสมัยสับไปลังไก่สู่อันละแต่ก่อนนั้นยังบอกหักปันใดเดี๋ยวนี้ไปศึกษาพลมาเตรียมพกเคยฝึกซ้อมว่าอบรมดอกไปมากแนวใดเหตุตั้งลำสิ่งอะไรกลอนมากแบบจอนมีบอลละเบาหนักหูจะกดลีลาทาการลำรองทำนองนี้ก็มีมาแบบไม่จังหวะสังเสียงไม่เลือสั่งลงมาแบบหนึ่งหน้าเตยตรงลงสักขยับขาไปน้ำมาทารำเลือก่อนกาเต้นก่อนนะสามสอนละเป็น
เสียงตบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวแดนเซอร์และอาจารย์นักดนตรีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับและขอบคุณครับอุบลราชธานีเมืองดอกบัวงาม